โอ้ ผมก็มาบ่ทันครับผม เพิ่นเอาแคทมาดึงขึ้นแล้วครับ นี่ครับ แคท 320 ของเสี่ยเต้งนะครับ ก็น่าสิเป็นบ่าวดำบ่ครับ คนขับก็ยังบ่มั่นใจครับ เพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นแล้วเนาะครับ มาบ่ทันครับผม โอ้ ภารกิจเก็บกู้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ผมก็พลาดครับผมงานนี้ เลยบ่ได้เบิ่งช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ ว่าเพิ่นมาดึงกันขึ้นตอนใด อาจจะเป็นกลางคืนครับ เพราะว่าเพิ่นย้านน้ำท่วม ตอนผมกลับกะมันกะค่ำแล้วเนาะครับ กะน่าจะการคาดเดาครับ สิเอาแคทมาเฮ็ดซอยพร้อมหรือแนวใดกะมารอลุ้นครับผม เดี๋ยวมื้อนี้อาจสิแวะมาถ่ายอีกสักหน่อยครับผม โอ้ บ่ทันครับ บ่คิดว่าเพิ่นสิเอาขึ้น น่าจะเอาขึ้นตั้งแต่วานนี่แหละครับ ผมคิดเบิ่งว่า ถือว่าเป็นการเก็บกู้ภารกิจของโกเบเฮาแล้วเนาะครับ สำเร็จครับผม แต่สภาพกะคือเห็นแล้วครับ หมองครับ นี่แหละครับ รอลุ้นครับผม เดี๋ยวจั่งมาถ่ายเบิ่งอีกในการทำงานของเพิ่นครับ ว่าแคทคันนี้สิมาจอดไว้นี่บ่ หรือสิมาเฮ็ดซอยเนาะครับ เอา รอลุ้นกันครับผม รอติดตามครับ ครับ หลังจากเพิ่นเอาขึ้นแล้ว แล้วก็ทำงานแล้วเนาะครับ ผมก็คิดว่าแคทเฮาสิได้มาซอยเพิ่นครับ ก็บ่แม่นครับ สรุปแล้วก็คือแคทนี่แค่เอามาดึงครับผม เอามาดึงแล้วก็ตอนนี้ก็กลับไปแล้วครับ อาจสิไปตักดินอีกครับ หรือว่าสิเอาไปจอดอยู่แคมป์คนงานก็เป็นไปได้ครับ ทีแรกก็อยู่ตรงนี้เนาะครับผม ก็บ่ได้ทันเห็นตอนดึง ก็มาเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดงานนี่แหละครับ คาดว่าสิเอากระสอบดินนี่ลงมาวางไว้ตรงนี้ครับ ก็ยังบ่มั่นใจเนาะครับ อันนี้ก็ได้ ก็เป็นการคาดเดาเนาะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาถึงครับ หลังจากมาตอนเช้าแล้วก็มาอีกครับผม มาเบิ่งกันใกล้ๆ สักหน่อยครับ ตอนนี้เพิ่นก็สิเอามาวางกั้นน้ำไว้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ผมก็น่าสิเที่ยวง่ายขึ้นครับ มื้อแดดก็แดดครับผม เบิ่งใกล้กว่านี้อีกครับผม โอ้ มาแล้วสิลากอันนี้มาพี้บ่ โอ้ ข้อยนึกว่าสินำบ่เอาลงมานี่อีหลีเนาะ ครับ มาเบิ่งครับ เพิ่นสิใช้พลังคนครับหน่อยนะ โอ้ย น้ำก็บ่เลิกปานใดเนาะ แทนครับแม่งก็ได้ แนวใดก็บ่ได้เห็นช็อตเพิ่นมาดึงแมคโครแล้ว เฮาก็เบิ่งนี่ไปก่อนคือว่าล่ะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็คือสิยังบ่มีหยังหลายครับ นอกจากเพิ่นเอาถุงดินนี่ลงมาวางไว้นะครับ ก็ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ครับ ตอนนี้ก็เห็นเพิ่นมาถวายพวงมาลัย ถวายน้ำแดงอยู่ครับ ก็น่าสิครอบนำเจ้าห้วยเจ้านาเพิ่นนี่แหละครับ โอ้ ทำการถอนเอาหลักขึ้นพร้อมครับ กับกระสอบที่วางใหม่เนาะครับ โอ้ ผมว่าสิขว้างก็ขว้างบ่ได้แล้วครับแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นสิรื้อตรงนี้ออกครับ วางใหม่ คาดว่านั่นได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดอีกประการใดก็เอาแค่ว่าจบแค่นี้ก่อนเนาะครับ เพิ่นก็ยังบ่กล้าลงครับ ตรงที่มันจมนะครับ ก็มาเฮ็ดส่วนตรงนี้ก่อนครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวจั่งมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผม ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วนะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม บ่าวดงอินดี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ